สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่กับยาดมสมุนไพรถนอมรักครับเสร็จแล้วจ้า นะครับหลังจากที่ได้ศึกษาค้นคว้าหาความรู้มานานทีเดียวนะครับว่ายาดมเนี่ยเขาทำกันอย่างไรอยากจะผลิตเป็นเจ้าของยี่ห้อเองบ้างทำอย่างไรหรอครับและนี่คือสถานที่ผลิตยาดมสมุนไพรถนอมรักนะครับเขามีมาตรฐานเขามีความปลอดภัยอะไรอย่างไรนะครับไปตามผมมาเลยครับวันนี้เรามาดูขบวนการผลิตสมุนไพรยาดมหอมถนอมรักนะครับที่วิสาหกิจชุมชนไทยเฮิร์บเซ็นเตอร์นะครับ ครับนี่ก็คือ วัสดุนะครับวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตยาดมหอมถนอมรักนะครับ ก็ใช้ผ้าสาลูนะครับ มาวางบนเครื่องชั่งน้ำหนักดิจิทัลนะครับ นะชั่งน้ำหนักให้ได้สัดส่วนนะครับ นะฮะ ได้น้ำหนักสัดส่วนพอดีเป๊ะนะครับ นะครับหกกรัมก็ส่งไปขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการห่อครับ นะครับในการห่อ เนี่ยฮะ นะครับ นะครับพอห่อเสร็จสิ้นเรียบร้อย ก็จะไปสู่ขั้นตอนต่อไป นะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ นะครับกำลังห่อบรรจุอยู่ นะครับแล้วก็ร้อยด้วย เย็บร้อยด้วยด้ายนะครับไม่ให้หลุด นะครับให้สมุนไพรอยู่ในห่อห่อผ้าสาลู แล้วก็เป็นการหมักไปในตัวด้วย นะครับเป็นการหมักไปในตัวไปพร้อมๆกัน นะฮะ นี่ครับเย็บร้อยอย่างดีนะครับนะครับใช้ได้เย็บผูกร้อยนะครับ มัดนะครับให้เป็นลูกตุ้มอย่างนี้ครับ เพราะฉะนั้นเวลาบรรจุอยู่ในขวดเวลามี การนำมาดมมาหอมแล้วเนี่ยก็จะไม่มีฝุ่นผงเล็ดลอดออกมานะครับเพราะว่า มันจะมีน้ำมันยูคาลิปตัสเป็นส่วนผสมนะครับแล้วก็ สมุนไพร นะครับที่ผ่านการหมักมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เสร็จขั้นตอนนี้นะครับก็ได้มาเป็นลูกตุ้ม นะครับเล็กๆแบบนี้ครับแล้วก็เข้าสู่กระบวนการ ผลิตนะครับบรรจุนะครับ นี่นะฮะ นะครับบรรจุเป็นขวดขวดนะครับ ก่อนที่จะมีการเอาบรรจุขวดก็ตัดนะครับให้สวยนะ ตัดจุกผ้านะครับตัดจุกผ้าแล้วก็ด้าย นะครับเรียบร้อยครับ เสร็จแล้วก็ นำมาบรรจุ นะครับลงในขวดแบบนี้ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็มาลงขวดแล้วก็ตรวจ คิว ซี ความถูกต้องปิดฝงปิดฝาเรียบร้อยครับ นี่คือกระบวนการผลิตทั้งหมดนะครับในกระบวนการ ผลิตยาดมสมุนไพรถนอมรักครับ นะครับมาตรฐานสะอาดปลอดภัย ได้มาตรฐานกระบวนการผลิต นะครับแล้วก็สมุนไพรก็มีการหมัก ตามสูตร นะครับที่เป็น signature ของ ยาดมสมุนไพรถนอมรักนะครับ อย่างนี้ครับกว่าจะมาอยู่ในถังแบบนี้ได้ก็ใช้เวลาในการผลิต หมักสองเดือน นะครับแล้วก็พอได้ที่ ได้กลิ่นหอมเย็น ก็นำมานะครับบรรจุลงขวด นะครับอย่างที่ทุกท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ครับ ครับหลังจากที่เราผลิตและบรรจุลงขวดเรียบร้อยแล้วนะครับก็เข้าสู่กระบวนการผลิตนะครับในขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือการติดสติกเกอร์ครับ เนี่ยฮะนะครับ นี่ครับ นี่คือการติดสติกเกอร์ นะครับ โดยเครื่องที่อัตโนมัติเลยครับนะฮะไปตามรางแบบนี้นะครับ นะฮะ นี่ฮะ ครับก็ที่ติดสติกเกอร์เรียบร้อยแล้วก็จะไหลลงมาตามรางแบบนี้นะครับแล้วก็ลงไปในกล่องนี้ครับ นะฮะ ครับนี่ครับ ครับ นี่ฮะ ลงมาบรรจุเรียบร้อยครับ นี่คือยาดมสมุนไพรถนอมรักครับที่พร้อมจะส่งให้กับผู้บริโภคได้ใช้นะครับเป็นที่เรียบร้อยครับ